สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง <coughs> ในหัวข้อ เรื่องความสุข ความสุข ความแฮปปี้ ความยินดีในช่วงเทศกาลปีใหม่ ของคนราศีมังกร ลัคนามังกร เราจะ Happy New Year ไปด้วยกันนะคะ ข้ามปีไปด้วยกันเนาะ เราก็ <coughs> สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากับแฟนเพจ ผู้ติดตามผู้ที่มารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty ทุกๆคนนะคะ ช่องเราเป็นการอ่านแบบไทยเนาะ ราศีมังกรคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราถึงวันที่ สิบสอง กุมภานะคะ มาดูกันว่า ความสุขความโชคดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ราศีมังกรตั้งแต่วันนี้ที่เข้ามาชมคลิปถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ Happy New Year เนาะ มา ความสุขความโชคดีใดที่กำลังจะเกิดกับคุณ โอ้โห กระโดดออกมาเลยอะ The Sun The Sun ดูสิ ความสุข ความโชคดี ความชัดแจ่ม ชัด ชัดเจน แจ่มแจ้ง เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ การเงินดี การงานดี <coughs> ใครที่ทำงานอยู่มีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ การเงิน เงินจะมีกินมีใช้ไม่ขัดสน สุขภาพจะแข็งแรงเนาะ เรื่องดีๆทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่า The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่แล้วเนาะ ใครที่รอการมีลูกมีบุตรกำลังจะมาเนาะ เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายด้วยเนาะ The Sun นะคะ <coughs> งานดีเงินดีความรักดีสุขภาพแข็งแรงเนอะ ออกมาใบแรกก็จบเลยไหม มันดีที่สุดแล้ว <laughs> มาดูกันต่อ ความสุขความโชคดีใดที่ราศีมังกรลัคนามังกรกำลังจะได้พบเจอในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ มาดูกันนะ หืม สิบเหรียญ สิบเหรียญคือความอุดมสมบูรณ์ การเงินดี มั่งคั่ง ร่ำรวย โอ้ย ทั้ง The Sun ทั้งสิบเหรียญ ไม่รู้จะดียังไงแล้ว สิบเหรียญคือการได้อยู่พร้อมเพรียงกัน พ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายาย ลูกหลาน ความสุขที่เกิดมาจากครอบครัว ความสุขที่เกิดมาจากความร่ำรวยในเรื่องของเงิน ใครที่รอการแต่งงานมีโอกาสจะถูกขอแต่งงาน มีโอกาสที่จะได้มีครอบครัวที่มีความสุขความสมบูรณ์นะเงินดี เงินมาเต็มๆเลยอะ เงินมาเป็นสิบเหรียญคือความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความมั่นคงในเรื่องของการเงินเนาะ มาดูกันต่อ ความสุข ความโชคดีใดที่คุณคนราศีมังกรกำลังจะได้รับในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่กำลังจะข้ามปีไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะ อู้ย อะไรกระโดดออกมา <coughs> Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นมั่นคง ใครที่รอข้อมูลข่าวสารใดๆคุณกำลังจะได้รับเนาะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง เป็นคนทัดชัดเจน เป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรไปแล้ว คุณจะทำมันออกมาได้ดี เพราะว่าคุณเป็นคนที่ เห็นดาบที่ พุ่งตรงไปเนี่ยมันหมายถึงลักษณะของคนที่เป็นคนชัดเจน เป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนเข้มแข็งเนาะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือในเรื่องใดๆที่เข้ามา คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เนาะ มาดูกันต่อนะคะ ความสุขในเรื่องใดที่คุณกำลังจะได้รับในช่วง เทศกาลปีใหม่นี้นะ อืม Page of Swords Page of Swords เป็นลักษณะของ ของคนที่อายุน้อยกว่าเราเนาะ เขาอาจจะเป็นคนดื้อ เป็นคน ฉลาดนะ แต่ว่า ค่อนข้างจะออกไปทางฉลาดแกมโกง เป็นคนที่มีนิสัยดื้อดึง ชอบเอาชนะ หรือไม่บางทีคุณอาจจะเนี่ย รอข้อมูลข่าวสารใดๆอยู่ รอที่จะได้ไป ต่อยอดพัฒนาในเรื่องใดๆ คุณรอข่าว ข่าวนั้นนะกำลังจะมาหาคุณนะคะ มาดูกันต่อ ว้าว หกถ้วย หกถ้วยเป็นเรื่องของ เพื่อนเก่า เจ้านายเก่า คนที่รู้จักสมัยเก่า สมัยเรียน สมัยเด็ก อืม เหมือนว่าเขากำลังจะหวนกลับเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เหมือนคุณกำลังจะได้ไปเจอเจอเพื่อนเก่าในช่วงนี้เนอะ มันอาจจะเป็นช่วงเทศกาลหรือเปล่า ช่วงเทศกาลบางคนก็อาจจะไปกินดื่มสังสรรค์ พบจะ พบเจอเพื่อนฝูง กินเลี้ยง เลี้ยงรุ่น อะไรประมาณนี้เนอะ หรืออีกมีอีกในหนึ่งคือ หกถ้วยมันจะหมายถึงรักเก่าหวนคืนด้วยเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่รักเก่ากำลังจะหวนกลับคืนมานะคะ มาดูกันต่อ ความสุขความโชคดีใดที่ราศีมังกรลัคนามังกร กำลังจะได้รับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ว้าว สามไม้ สามไม้เป็นลักษณะของ ข้อมูลข่าวสารจากทางไกล ออนไลน์ต่างประเทศ การมั่นคงขึ้นในเรื่องของงาน การที่คุณเหมือนว่าจะได้ผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมงานเข้ามาช่วยส่งเสริมพัฒนางานให้มั่นคงขึ้น ก้าวหน้าขึ้น งานกำลังดีเนาะ ข่าวใดๆที่คุณรออยู่ คุณกำลังจะได้รับนะคะ หนึ่งดาบ อุปสรรคปัญหาต่างๆ กำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใด ในเรื่องของสุขภาพ หรือในเรื่องของ <coughs> ปัญหาในเรื่องของงานที่มันแบบว่ายังแก้ไขไม่ได้ ต่อจากเนี้ยคุณจะหาทาง หาวิธีแก้ไขปัญหานั้นได้นะ ในเรื่องของ ข่าวสารข้อมูล <coughs> ในเรื่องของงาน สามไม้กับหนึ่งดาบเนี่ยมันหมายถึง ความสำเร็จ ความสำเร็จในเรื่องของงานเนาะ เหมือน เหมือนว่า <coughs> พอคุณสามารถ รู้ได้เองว่าปัญหาต่างๆมันจะ แก้ไขยังไง คลี่คลายยังไง งานของเราก็จะแบบว่า พัฒนาขึ้นแล้วก็บรรลุถึงความสำเร็จที่เราแบบว่ารอคอยในการที่จะ ต่อยอดในเรื่องของงานเนาะ อีกในหนึ่ง <coughs> สามไม้มันเป็นลักษณะของ การเดินทางด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางด้วยนะ ใครคนโสดที่รออยู่ รอการมีคู่ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่ <coughs> คนนี้เป็นคนทางไกล ต่าง ต่างชาติต่างประเทศก็ได้เนาะ มาดูกันต่อ ความสุขความโชคดีใดที่คุณ คนราศีมังกร ลัคนามังกร กำลังจะพบเจอนะคะ <coughs> ว้าว ถามความรัก ความรักก็มาดูสิ คนโสดมีเกณฑ์จะกำลังจะได้พบคู่ หนึ่งถ้วยเนาะ หนึ่งถ้วยเป็นลักษณะของ ความสุขความสมหวัง <coughs> ถ้วยมันหมายถึงความ ความรัก ความรัก ความรักแรกพบก็ได้เนี่ย คุณมีเกณฑ์เดินทาง เดินทางครั้งนี้คุณอาจจะได้ไปพบเจอเจอกับ รักแรกพบของคุณ ถ้าใครที่ <coughs> แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะกำลังได้รับของขวัญของฝากจากคู่ของคุณ ของขวัญชิ้นนี้มันจะแบบว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่คุณแบบอยากได้หรือรอมานานแล้ว เหมือนคุณกำลังจะได้รับของที่ถูกใจเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ <coughs> มาดูกันต่อ ราศีมังกร ลัคนามังกร โอ๊ย อะไรพลิกออกมาดูสิ อืม Knight of Swords Knight of Swords เขาเป็นลักษณะของคนที่ ใช้อารมณ์วู่วาม <coughs> ช่วงนี้ทำอะไรให้มีสติเนาะ อ่า Knight of Swords เป็นลักษณะของคนที่โลดชอบทำอะไรโลดโผน ชอบการเดินทาง ชอบผจญภัย คุณมีเกณฑ์จะกำลังจะเดินทางเนาะ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้อยากให้คุณมีสติให้มาก อย่าใช้อารมณ์ เวลาเจออุปสรรคหรือเจอปัญหาอะไรให้ใช้สติ ในการแก้ไขปัญหาทุกๆครั้งเนาะ มา อะไรพลิกออกมาดูซิ นี่ Queen of Cup Queen of Cup เขาเป็น ลักษณะของคนที่มี เสน่ห์ มีเสน่ห์ มี Sixth Sense เป็นคนที่ เขาเรียกว่า ช่วงนี้เหมือนเหมือน Queen of Cups มันจะจะบ่งบอกไปถึงคนที่กำลัง นอย เหงา น้อยใจ หรือมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้วิตกกังวล แต่ว่า Queen of Cups อะไรเขาเป็นลักษณะของคนที่ <coughs> จิตใจดีงามนะ เป็นคนที่จิตใจดีงามอ่อนโยน แต่อ่อนไหวง่าย เขาเป็นคนที่ เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดี แล้วก็สามารถรับรู้ คือเขาเป็นคนที่มี Sixth Sense น่ะ อย่างที่เราบอก คือเขาสามารถรับรู้อารมณ์และความรู้สึกของคนอื่นได้ง่ายด้วยเนาะ แต่มันจะแสดง ถึงความกังวลอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนช่วงนี้คุณมีเรื่องให้กังวลเนาะ อืม ออกแนวน้อยใจด้วยนะในบางคนนะคะ <laughs> ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องคิดมาก เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาดูซิ มีทั้ง The Sun <coughs> มีทั้ง Eight of Cups มีทั้งสิบเหรียญจะเอาอะไรอีก เนี่ยความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ใครที่รอการ พบเจอเนื้อคู่คุณได้เจอแน่นอนจากการเดินทางเป็นรักแรกพบด้วยครั้งนี้ หรือใครที่ ถูกเทถูกทิ้งมา มีโอกาสรักเก่าหวนคืน อุปสรรคปัญหาใดๆที่กำลังประสบพบเจอคุณจะสามารถแก้ไขให้มันผ่านพ้นไปได้ในช่วงนี้อย่างแน่นอน ช่วงนี้ช่วงขึ้นกำลังจะปลายปีขึ้นปีใหม่ของเราเนี่ย ความสุขของคุณกำลังจะมารับเอาไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ อันไหนไม่ดีปัดทิ้งไปเนาะ <laughs> ดีไหม อันไหนไม่ดีปัดทิ้งไป อันไหนไม่ดีก็ถือว่าเป็นแนวทางให้เราเอาไป แก้ไขแล้วกันเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย รู้ว่าจะ <coughs> อารมณ์ร้อนก็อย่าอารมณ์ร้อน อย่าวู่วาม จงมีสติเนาะ ก็เราฝากไว้ประมาณนี้ ความสุข ขอให้ได้รับความสุข ความโชคดี สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกๆคนด้วยนะคะ ราศีมังกรเราขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ และใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังช่องเราใหม่ๆ เรารบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะ สวัสดีค่ะ